สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเล่นห้องมาเฟีย เป็นอีกหนึ่งห้องนะคะที่ อยู่ค่าย AMB นะ อยู่ค่าย AMB นะทุกคน เป็นอีกหนึ่งห้องที่แบบงานดีมากๆเลยนะคะ ปกติแล้วนะคะ bet ขั้นต่ำเขาอยู่ที่ 1 บาทใช่ไหม ถ้ากดเองก็คือ free game ก็เข้าง่าย เข้าง่ายเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องซื้อก็เข้าง่าย แต่เรามีเทคนิค มาฝาก โดยที่เหมือนเป็นการบวกทางลัดเนาะ เราจะซื้อ bet 1 บาทให้ทุกคนดูนะคะ 5 ครั้ง โดยการที่เราจะเลือกผู้หญิง ดูนะทุกคน bet 1 บาทนะคะ ซื้อ 5 ครั้ง แต่ว่าถ้าภายใน 5 ครั้งแล้วเราบวกแล้วเราก็หยุดเลยนะ อันบนเนี่ยมันจะเป็น free spin เนี่ย 12 แล้วก็ได้แค่คูณ 1 ใช่ไหมอ่ะ แต่ถ้าเป็นตัวผู้หญิงเนี่ยมันจะเป็นแนว respin มันจะให้กระสุนมา 2 อัน ถ้าตัว scatter แม่งมาอีกอ่ะ มันก็จะเพิ่มกระสุนมาให้เรา แต่ว่าถ้าสมมติตัว scatter ไม่มา มันก็จะหมดแค่ 2 ครั้ง ก็เหมือนเป็นการ respin คูณ 3 ส่วนในอันที่ 3 เนี่ยมันเป็น free game นะคะ free spin 8 ครั้งคูณ 5 แล้วแต่คนชอบ แต่เทคนิคของเราวันนี้เราจะใช้ตัวผู้หญิง 5 ครั้งให้ทุกคนดู เนี่ยเห็นไหมมันจะให้กระสุนมา 2 อัน ถ้าตัว scatter ไม่มาเลย กระสุนก็จะหมดไปทันที เนี่ย scatter มาตัวกระสุนมาทุกคนดู อุ้ย อุ้ยทุกคน ซื้อไปในราคา 75 บาทนะคะ มันงานดีมากจริงๆอะครับ ห้องนี้เราบอกเลย อุ้ยตัว scatter มา เห็นปะถ้าตัว scatter มา โอ้ยได้มา 126 แล้วว่ะ ดูดิเห็นไหม อันกลางแม่งโคตรน่าเลือกสุดเลย แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงสูงนะ โอ้โห scatter มาอีกแล้วนะฮะ แบบนี้นะ เห็นปะกระสุนมันก็เพิ่มขึ้น แล้วมันก็เรียงแบบนี้มันก็จะสวยไง สวยอย่างนี้แหละครับ ท่านผู้ชม โอ้โห สวยแบบนี้แหละ อีผู้หญิงมาเรียงอีก โอ้สวยแบบนี้แหละครับ โอ้สวยแบบนี้แหละครับ scatter เห็นไหม ได้มาอีก 20 นะคะเนี่ยตอนนี้เราคูณ 14 แล้วเห็นปะมันจะคูณทีละ 3 คูณทีละ 3 อือหือ สวยนะคะ อือหือเอ้ยไม่ใช่คูณทีละ 3 มันจะเริ่มที่ 3 3 เป็นต้นไป ทุกคนดูเห็นไหมเห็นไหมพอ scatter มาตัวมันก็บวกกระสุนเราไปอีก บวกกระสุนเราไปอีก ตอนนี้ได้ 178 ลงทุนไป 75 บาทอะทุกคน ดูดิครับ scatter ลงมาอีกแล้วครับ แล้วก็ได้มาอีก 32 บาทครับ นี่คือ bet 1 บาทเท่านั้น บอกเลย อือหือ มาอีกแล้วครับช็อตนี้ สวยครับ สวยครับ โอ้โห คูณไปอีกนะ เห็นไหม โอ้โห หมดแล้วนะคะ กระสุนหมดแล้วทุกคน bet 1 บาทนะคะ ได้มา 290 บาท ถือว่างานดีมากเลยนะ ห้องนี้ทุกคนนะ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าทุกคนไม่ซื้อ free game ปกติแล้วเนี่ย free game แม่งก็เข้าง่ายอยู่แล้ว แต่ถ้าใครแบบไม่เนี่ยเห็นปะมันงานดีจริงๆห้องเนี้ย ใครที่เบื่อค่ายเดิม แล้วก็รู้สึกแบบ เฮ้ย เราอยากมีเกมสำรองไว้เล่นบ้างอะมาเลยห้องมาเฟียทุกคน ห้องมาเฟีย เนี่ย เห็นปะ ปกติก็คือเล่นแล้วเงินแม่งไม่ได้แบบดูดแบบน่าเกลียดอะสมมุติใน 10 ครั้งเนี่ย อย่างน้อยๆเนี่ย เราจะต้องปั่นได้นะครึ่งต่อครึ่งอะทุกคนมันไม่ได้ดูดเราแบบน่าเกลียดแบบไม่ลงเลยอะไรประมาณเนี้ย จริง ตามนี้ทุกคนค่ะ ใครที่อยากลองห้องนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาลองเล่นได้เราจะขึ้นตัวเกมไว้อยู่ด้านข้างนะคะ เป็นห้องมาเฟียนะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนเนาะ เดี๋ยวมี รอบหน้าทำเทคนิคอะไร เดี๋ยวเอามาฝากอีก ต้องบอกทุกคนก่อนเลยว่าเทคนิคเกมนี้ค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย